สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปฮั้งเส็งเช้ากับบ่ายนะคะของวันที่4 มีนา65เนาะ หลงตะเดือนอยู่เรื่อยเลย ตัวเด่นก็คือ8กับ3ตัวรองก็คือ5กับ0นะคะ8ก็รูด8 3ก็รูด3ตัวรองก็50 51 52 53 57 58แล้วก็ขีดปะไว้ให้แล้วเนาะ0ก็0 1 0 2 0 3 0 4 0 6 0 7 0 8 0 9 3ตัวก็580 815 685 735 739 284 682ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงเฮงรวยๆเด้อ ฮั้งเส็งบ่ายนี่จะเป็นเลขตองเลขเบิ้ลเด้อ ตัวเด่นก็คือ5ตัวรอง5กับ7ตัวรองก็4กับ1นะคะ กลัวมันจะมาเข้าตัวรองจังเลย4กับ1เนี่ย มันจะมี3ตัว8 5 7 3 8 5 4 1 1ตอง1 7 7 5 4 4 2 7 4 6ถ้าเป็น7ก็70 71 72 74 75 76ถึง79นะคะ5ก็50 51 54 55 57 58เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ